จันเป็นโรควิตกกังวลเหมือนแบบคิดมากเครียดจากเหตุการณ์ที่แบบ คดีความอะไรที่เกิดขึ้นเราไม่เคยคิดว่าเราจะเจอเรื่องอะไรที่มันแบบกุเรื่องแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราจะต้องมาตอบในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ เหมือนกับว่าเราเป็นเมียน้อยอ่ะไม่จริงหมามันไม่ขี้หรอกไม่มีมูลหมามันไม่ขี้หรอกเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงๆ ขอชี้แจงหน่อยนะคะคุณผู้ชมคือด้วยความอัดวันนั้นน่ะจันก็เหมือนแบบมันเป็นครั้งแรกที่แบบมาออกหลังจากที่มีการตัดสินคดีความใช่ไหมคะแล้วก็จันอาจจะพูดจาอะไรแบบ ร้องไห้ไปด้วยอะไรมันก็ยังแบบติดติดขัดขัดมันก็จะแบบบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดมีข่าวบอกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าจริงจันไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะคะจันเป็นโรควิตกกังวลเหมือนแบบคิดมากแล้วทำให้แบบนอนไม่หลับเครียดจากเหตุการณ์ที่แบบ คดีความอะไรที่เกิดขึ้น ก็เลยต้องไปหาคุณหมอเพื่อแบบว่าปรึกษาเขาก็ได้ยาแบบยาคลายเครียด ยานอนหลับบ้างในช่วงแรกๆที่จะต้องกินแต่ว่า ไม่ได้มีอาการซึมเศร้าแค่วิตกกังวลเฉยๆขอแก้ข่าวค่ะจริงๆตอนนั้นน่ะมันเหมือนแบบว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะเจอเรื่องอะไรที่มันแบบกุเรื่องแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราจะต้องมาตอบในสิ่งที่เราไม่ได้ทำแล้วด้วยความที่ข่าวมันออกมามันมองเหมือนกับว่าเราเป็นเมียน้อยอ่ะมันก็ส่งผลกระทบไปกับ ครอบครัวของสามีเราซึ่งเขาไม่ใช่คนในวงการเขาเป็นนักธุรกิจเนาะก็แบบเหมือนกังวลนอนไม่หลับ อย่างคอมเมนต์ที่เข้ามาก็แบบจะมีอย่างที่บอกไปก็คือไม่จริงหมามันไม่ขี้หรอกไม่มีมูลหมามันไม่ขี้หรอกเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงๆเราพูดไปแล้วเรา คนก็จะหาว่าเราแบบ ปกป้องผู้ชายหลงมากคือตอนนั้นมันแบบเต็มไปหมดอะไรเงี้ยก็เลยมีอาการแบบเครียดวิตกกังวลตอนนี้ ไม่ทานแล้วหยุดยาแล้วหลังจากที่ศาลตัดสินจันก็ว่าจันแบบ โอเคขึ้นนะคะหมายถึงว่าพอไม่ต้องกินยาแล้วก็คือแบบนอนหลับได้เมื่อก่อนคือเครียดมากขนาดเหมือนแบบ หลับไม่ลงอ่ะเหมือนแบบพอจะหลับก็คิดทำไมเราต้องมาตอบอะไรเรื่องนี้ทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยขนาดนั้นเลยสำหรับจันมันค่อนข้างอ่อนไหวมากนะเพราะว่าเราก็เคยแบบมีข่าวเรื่องความรักมาก่อนเราก็ไม่อยากให้ใครมามองว่าแบบ มันซ้ำซากทำไมแบบมีเรื่องอย่างนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ดูให้ดีก่อนซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่เราต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้แบบหลับสนิท
ทุกวันนี้ก็โอเคแล้วผ่านไปได้แล้ว